nó mà em làm cái này check cái đâu rồi của ai ai thì nó là nó vừa máu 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 hèn hèn cái đó hèn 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 Hãy subscribe cho โอ้ีร่เอม้นใจไปหาคนงามคนคนงามโต๊เด็กจนโต๊องแท่ของเท้ทั้งเนื้อทุนในสบอร์องแ้ในอนดูเด็กเด็กที่มาว s อ่าจีนใยโต๊โตเด็กขัจีขัีของแทเด้อของแทแตรงนตนะ ไปเลยฟุตเกอร์ตื่นเต้นเศร้าไปไปเบอร์หน้าดอกมาไปเบอร์หน้าดอกขน้าดอกขน้าดอก굿 o อร o นนิงมาแล้วมาแล้วมาแล้วสบายตาเร้าเซ็ตงนี้คุณจะสู้เอา ผมจะสู้บุ๊คชิเลือกไผ่มาเว้นว่าตัดเป็นเบาสโลแกนไอ้ผมจะสู้บุจะเลือกไผ่เมาข้างเบิดกินในกินหลายเด้อเขาจีเด้อไอ้พอดกินหลายเด้อเขาจีเด้อเยอะหน่อยเมาเลยเมากาแฟสไลายไอ้พอดไปมากาแฟเนาะเมาแล้วโอ้เพลง เพงเพงถือใจเด้น่นอเพงถือใจเด้โอ้รับองป็นอวนเน้อเออเพงถใจอะรกินก็มีห้องเออย่านอยู่เออเมาเเป็นมีหองเพงวกจักเมาเมานะว้าไม่าไปฟอรด แฟงตัวรักยังเลยซีมขาจีขจีปะใส่จะเขาจะบองทอดใหม่ใส่จะบองละเอ้ยไม่ว่าจะบอง้วโอ้มาจะบอว่าบโอ้หอมเนาะมาาลองซีมมึงนี่ แจบวอมจะทำสูตรบ้านๆพิซซ่าลาวอันนี้ของคนลาวเลแม่นวะมามะซิมด้วยลองซิมมือเสียบว่ะ ครับนี่ผมนั่งใ่้นาะใช่ัชนี่วอืมครับครับ โมดี้โมี้โมีแซมหญ่มีแซมใหญ่เด้อเออเด้อน้ำเคยวน้ำมีอมี้อบับไม่ก่อบับน้ำเค้ยกอนเคี้วกนเคยเกินนี่เคยเกิน่อกิกิพอมีวอมบับเนี้ยนู้นนี่ขี้น้ำเลย่ออขี้น้ำไ์วไอ์ขี้น้ำไปเบิงไปเบิรงแซมใหญ่เพื่อนิจัดเป็นยังไ อันเซงอันนั้นโอ้บสเตอร์อันน oh, ี้ะส ah, right. ิต oh, ่ำเกี yeah. ério, ่ยว yeah, ี่ยาไปแล้วห mm ับเลยไอ้เงินตอครับบสเตอร์รินเดรดเดหกยลูกดยมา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 ิเซบา้นอนมีเอ็นีเอ็นเอ็เซนโฮมเลยมีคุกให้กินี่ความนี่ แค่ใหญอะไรมามาจากฮาไวมาได้เด้มาจากสมอนสมอนทุกทุกสมอนเ่ลนปลาแม่หรอผแม่โอ้โหอด้วยเอ้ยเชียวเอ้ยเมื่อเอาเสิร์ฟน้ำเสิรไหนเนี่ไอ้เนี่ยคืออะไรเอออยู่านั้วยเอออานวเอาน้ำแกยวไว้ไอ้เนี่เอาไห้ก็ต้องเอาไปล้างไว้ก่านด้วกุพ้อด้วไอเสิรบใหญ่เด

าแก้วนะผ่านแก้วโดยค<อ>าม<ะ>อา่าเหรอคอมพิเรตตู้เย็นด้วยแก้วอันนี้ลองดูจิโนโก่อนโนอะ้แทกทกมาเจ้าของบ้าน ตอนคาบยางดีแน่ยเกาะมาเด้อซันเดย์แับนี้ The next day The next day Airbnb อยู่มารีโนเด้อใครต้องการตัติดต่อมาเด้อเออเอาเดอร์ฝากโซนเนี่กโซเนี่ยก็เออลาเว่เออโอ้ลาเว่ยเอกดไลค์กดแชร์เด้อแล้วลาเว่ยเอฟาโลไอซอนนั่นลาเว่ยเอ้กดไลค์โยโกะกดไลค์กดแชร์เด้อขอบใจนะจ้าเมียไผ่เนี่ยน่ารักจัง mười ba chắc em về mùa mười đêm đó dj dj thôi dj cái nhìn DJ, DJ nhìn DJ nhìn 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 DJ nhìn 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 Bullin, nếu bullin, sao thì bullin sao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 

e a ่ที่ยูวาน่าวันที่เดียวฮะวันเดียวมือไหวไหวบ้านเรือแล้วกันใชัไหมเดี๋ยวมาทางนี้แช่บ่อ a ห้สดเมาว่ะไหมเป็นเป็นบ่อสดชื่นเนาะตื่นมาสดชื่นเลย ในเจ้จาของบ้านสดชื่นออกมาเนี่ยดื่มดื่มสมาสดชื่นว่ะเจ้าเมื่อกี้นี<ะ>้เจ<ะ><ะ>้า,ก,าก,ก็มาเมานอนกินนี่เออกระย๊วยมานอนอยู่ม่วงตีนเจ้าแล้วอ่านอนนอนไปมาแล้วไอ้กิ้งกงอ่าตีพื้นใครลูกกีนใครลูกวันนี้เลยเยี่ยมกินอาหารไหม แชว่าแชว่าคิดจหาไหมอันนี้ข้องแกมข้องแกมอะไรข้องแกมข้องตายแล้วนั่นตายแล้วนอนนอนนูจริงเกี่ยวลองให้ลูกเหมตื่นจะเศร้ามาลองให้ลูกเกี่ยวให้ลูกโอ้เสียปะปะพูดอะเออโดชวดโอ้มีแหงเนี่ย นะนะให้ลูกอ่ตัวใหญ่โอ้หอมน่าน้วนขนาดสดขื้นตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เลยก่อนให้ลูกลูกเป็ดแต,ตพี่น้อง <c oughs> แพอมากินข้าวบอลเกินข้าวแก้มใส่แจ้มเข้าไปน้ำจิ้มซีฟู้ดโตพอดีเลยเน่ตพอดีพอดีพอดีก็มีส้นเหรอ เราต้องมีอย่างก็มาวเกิเซนโฮมบ้านได้โอ้คือนอนเมื่อคืนนึงว่านอนอยู่โฮเทลตื่นมาเกือบตกเต,กตียง ่อนนอนเชวานนี้เออกอแม่ได้ปะเออเปนใครกได้คือนิยูเมือนสคนรว่าจะเอาูว่าจะไปอาอันนั้เมันเปิดล็อกสมิทไม่ได้ยเปิดเบว่าจะกินลาบปะกินลาบมบ็เออเบี้ยมังนี่ยเาบาเทอกีขค้นอันนี้ข้นไปยเทอกีหมดแม่ไมกัน เราจ้องนี่หมดเออเขามันกันตัวนีของมันของมันแต่อันนี้กมาเลยอ๋ออันนี้ต้องหมดก่อนอันนี้ยินเลยม้ของ่ไกันเออยังเผาใจยมยแล้วก็ยังมีไม่บอกโอ้ยังลายไม่ต้องได้นองนั่นเอเกเเเย มาอันนี like, tá, ้ไปเบิร์ด้วเมนอันนี้แซ่บยังไงเด้อดิยัง่ลือ๊ออันนี้พาล็อบสเตอร์ให้ให้กินปยาดานั้นถ่ายคลิปมีอันนี้อะล็อบสเตอร์พี่นุอกมาให้กินใช่คินขับแก้ม อันอนี้เส like like ้นใหญ่มาจากตารัดคุณได้ไหมใช่ใส่พริกไทยไหมหอมอีกแล้วเออยันเขาเลือกเขลืมนี่ดัเห็ดซุปพักว่ะธรรมดาแน่นอนลืมเห็ดมือนี่มาลีโอ coping, em, ้แท eh ้อยากกินเยอะเลยโอ้ถึงใจแล้วผัดาม่าน้เป็กินวันที่แม่ให้เจ้ากินเ็กว่ก็แชร์อะไรกได้สูรได้นี่เอยนี่ก็อยากกินใ่แ ມື້ນมา B City ເດີ t y ฟังຄ້າໆເບດแม่บ้านแม่ คอสเตอรีมอเงินได้เด้อออาเอาัเจซัซื้อได้ไหมเราจะซัซื้อมามามาชาปนกอนชากันเลยเทีมมีกับทิมี่เรอเเชื่อลงเลยมีลงลูกอคกลคเป็ดออนเลยโอเอางายเยเชออจะซื้อวจะซ้อเ้ยบ ทิมพ <P an> ่นนะมพ่นในบันน <o> ี่พนัะทิมเพนกชมเออทิมพ่นในบันนี <pik> ้บอกอย่ามาใส่นะนั่นเราบอกนเรานเอาเื้อหลสืแดงเสื้อสั่แดง่ยอมเชื่อมคอตั้แซวะะคุณบคุณอบสตอร์เโอ้คุณโคตร แบบเอามือเลยเลยมารสกลมกล่อมเค็ม่เพ็ดตัวส sure> ูตรล้าวความเปรี้ย

สุกำลังสิเห็ดสุกผักแล้กเในเหนือเห็เนือเด้อเห็เนือุกผักเอออาหารให้สูงเนี่อาหารมันต้นใบยันอ่านยอดมันต้นดอกมันต้น

เดียก็ปัดไก้เสียหฮวอนเห็ดผักละตรงบังหม่เตียมเตียมมานั่นเตียมเคลือเตียมเครืองมึงมีงานโอ้มีโอเคิงชิ้นจะไหนเดนเดยก็ิสดอนะเาอกิงโนี้โอ้ยิงส่วงกิงโซรนีิ้งโซนนปิ้งคือการ ไม่นี oney, ่ไม่นี่ไม่นี้กินซีฟู้ดกินซีล่าก็ได้กินผักวันนี้กินผักวันนี้เอกินผักบ้านต้องได้กินผักแก่แก่ชบ้านชา้กินผักแล้วแซ่บแซ่บแบบจะคงบ้านกินให้ได้กินหมก่อนย่างแล้วได้กินไงเนาะ มึงจักกจี้ไปแล้วอ่ะเออ50มีเออไปแล้วจะมันจะขับรถกลับบ้านใหมียกินแบตตอรี่โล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 ่ซูชิจิ้มใจกับหัวปั๊กหออปั๊กัวปั๊ นังดีแซบแซบคนวันดีวมันจนี้แก้ตาก่ตาสร้งใหม่กตาสงใหม่เลยเี๋ววันนี้ก้ัปั๊บเลยกูใจเรากูใจกูใจกูใจคนใจไทบอเมื่อกี้ดๆนอนนอนนอนแก้ตานะข่าจากเันะกเ้ก็ปั๊บไ แสงาเมียแวแสงตาเมียสื้อข้าวไปลูกคนพยัเมียหรือสงตาเมียใช่ไหมใช่แสงตาเมียว่าจบยาว่ามำเดียวกันนะเขาเอาหมดัเขาบอว่ามเียวซาตาเาเสงตาอมอี าเฮ้ยลืงบางแจ้งไปช่วยตัวคนนี้ที่นี่เน,นี่ยอะไรบ้าวันดาวดูดูดูอังกุกลูกสาวจะมาแหงอ่เนเฮียนเพิ่นที่เฮียนบอกว่า,าต้องสามคุกอังโก้เงินนั่นเป็นคนคัดมามามาแอนตี้จันเป็นคนเรือนทอด เอนตี้ทานเป็นคนปรุงเออหรือบ้าเลยโอยอจก่มกับแม่ย์บนนอแน่ๆเลยว่าลืมบอกพ่อจะไปถ่ายคที่ฟ้าเสนอเกิดที่ไม่ได้เป็นสุนีพลาดน้อยนึงตอนเราเอื้อเราลืมพิชัยเสร็จเพิ่มมันขายเป็น